ชาวจีนกำลังนิยมใช้จักรยานยนต์ไฟฟ้า นั่นทำให้ความต้องการสถานีชาร์จจักรยานยนต์ไฟฟ้ายิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ อย่างอพาร์ตเมนต์ในเซินเจิ้น มีการติดตั้งสถานีชาร์จสำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า โดยวิธีการชาร์จก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่สแกนรหัส คิว อาร์ Code และชำระเงินก่อนการชาร์จ
我们晚上回来了之后，下午回来了就在这里充电，第二天
ผู้ใช้บริการคนนี้บอกว่า หลังจากเลิกงาน
呃出去上班上班。
จะนำรถมาจอดชาร์จแบตเตอรี่ข้ามคืน พอแบตเตอรี่เต็ม เครื่องก็จะหยุดชาร์จโดยอัตโนมัติ สถานีชาร์จแบบนี้จึงทั้งสะดวกและปลอดภัย
我们这个小区有将近三百五十辆电动车，保有量呢非常之大，我们就陆续引进了两套智能充电桩，
ผู้จัดการของบริษัทที่ดูแลสถานีชาร์จจักรยานยนต์ไฟฟ้าบอกว่า อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีจักรยานยนต์ไฟฟ้าสามร้อยห้าสิบคัน
总共呢是将近七十个这个充电头。
จึงมีการทำที่ชาร์จจักรยานยนต์ไฟฟ้าไว้ทั้งหมดเจ็ดสิบช่อง
我们是专门充电车位，不充电。
ความต้องการจักรยานยนต์ไฟฟ้าในจีนกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในปี สองพันสามสิบ หรืออีก แปด ปีข้างหน้า จีนจะผลิตจักรยานยนต์ไฟฟ้าได้ถึง สี่สิบ ล้านคัน